เรื่องหนึ่งที่สัปดาห์ที่แล้วน่าจะผ่านตากันมาบ้างนะครับ ก็คือภาพของพนักงานโรงงานไดกิ้นที่ประท้วงหยุดงานกันจนเป็นไวรัลเลย ภาพที่ออกมาเนี่ยทำให้หลายคนมองว่า เอ๊ะนี่เป็นการเรียกร้องที่มันโลภเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าเบื้องหลังภาพเหล่านั้นเนี่ยมันมีความจริงที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นกันเยอะเลยครับ มาลองดูกันครับว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ในโซเชียลมีเดียกันก่อนเลย คือถ้าเราไปส่องคอมเมนต์ดูเนี่ย โอ้โห ส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ คือตำหนิพนักงานว่าโลภเกินไป ไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่บริษัทให้ ซึ่งก็นะครับโบนัส 5 เดือนในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หลายคนก็มองว่ามันเยอะมากๆแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าไอ้ตัวเลขที่แชร์กันว่อนเน็ตเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปจากความจริงเยอะเลยครับ สิ่งที่ทางสหภาพแรงงานเขาเรียกร้องจริงๆเนี่ยไม่ใช่โบนัส 11 เดือนบวกเงินอีก 100,000นะครับ แต่เป็นการขอโบนัส 8 เดือน บวกกับเงินพิเศษอีก 24,000 บาท ซึ่งมันต่างจากข่าวที่ออกไปคนละเรื่องเลยทีเดียว
โอเค เรามาลงลึกในรายละเอียดตัวเลขกันดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพชัดๆเลย ดูนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยพนักงานได้โบนัส 7 เดือน กับเงินพิเศษ 21,000 บาท แต่พอมาปีนี้ข้อเสนอของบริษัทคือโบนัสลดลงเหลือ 5 เดือน เงินพิเศษก็ลดเหลือ 12,000 บาท แล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้ 2%ซึ่งมันก็สวนทางกับผลกำไรของบริษัทที่มันดันสูงขึ้นไงครับ พนักงานเขาเลยรู้สึกว่านี่มันการถอยหลัง ก็เลยมีการเรียกร้องกลับไปที่โบนัส 8 เดือน เงินพิเศษ 24,000 บาท แล้วก็ขอขึ้นเงินเดือนอีก 6%ครับ
ก็น่าจะมีคำถามตามมาใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมโบนัสในแวดวงโรงงานมันถึงได้ดูเยอะขนาดนี้ตั้งแต่แรกเลยล่ะ การได้โบนัสทีหลาย ๆ เดือนแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเหรอ คือเราต้องมาทำความเข้าใจโครงสร้างค่าตอบแทนของเขากันก่อนครับ
คือต้องเข้าใจก่อนว่าสำหรับพนักงานโรงงานส่วนใหญ่นะครับคำว่าโบนัสเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับโบนัสของพนักงานออฟฟิศซะทีเดียว แต่มันคือส่วนสำคัญของรายได้ทั้งปีของเขาเลยครับ เพราะโมเดลของเขาก็คือ รับฐานเงินเดือนที่ค่อนข้างต่ำไปก่อน แล้วไปรอรับเงินก้อนใหญ่เป็นโบนัสปลายปีแทน ซึ่งทุกคนก็วางแผนการเงินโดยพึ่งพารายได้ส่วนนี้เป็นหลักเลยครับ
แล้วทำไมต้องใช้โมเดลนี้ คือถ้ามองจากมุมของบริษัทนะครับ มันมีข้อดีหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยนะ คือมันช่วยให้พนักงานอยู่จนครบปี เพราะถ้าออกไปก่อนก็อดโบนัสก้อนใหญ่นะครับ อย่างที่ 2 คือมันช่วยลดต้นทุนแฝง อย่างเช่นค่า OT หรือเงินสมทบประกันสังคมต่างๆ ที่มันคำนวณจากฐานเงินเดือนที่ต่ำ และสุดท้ายมันทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นทางการเงินสูงมาก เพราะตัวโบนัสเนี่ยมันปรับขึ้นลงตามผลประกอบการได้ครับ สไลด์นี้จะยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศ โบนัสคือเงินพิเศษ ได้ก็ดีใจ เป็นเงินส่วนเพิ่ม แต่สำหรับพนักงานโรงงาน มันคือส่วนหนึ่งของรายได้ที่เขารอคอยและวางแผนการเงินทั้งปีโดยพึ่งพามาเลยครับ ดังนั้นการที่โบนัสหายไปสักเดือนหนึ่งเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเขามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าไอ้ระบบโบนัสแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติของเขาคำถามคือ แล้วอะไรล่ะที่เป็นฟางเส้นสุดท้าย อะไรคือจุดแตกหักที่แท้จริงของเรื่องนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขโบนัสที่ลดลงอย่างเดียวครับ แต่มันมีปัจจัยอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่
ใช่แล้วครับ ชนวนเหตุจริง ๆ ที่ทำให้เรื่องมันบานปลายไปขนาดนี้ มันเริ่มมาจากคำสัญญาเรื่องทองคำครับ
คือเรื่องของเรื่องก็คือบริษัทไดกินเนี่ยเขามีนโยบายจูงใจพนักงานมานานแล้วครับ กติกาง่ายๆเลยคือ พนักงานที่ทำงานมานาน แล้วก็มีสถิติการมาทำงานดีเยี่ยมตลอดทั้งปี คือไม่เคยลาป่วย ไม่เคยลากิจ แล้วก็ไม่มาสายเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ย จะได้รับรางวัลเป็นทองคำหนัก 3 บาท ซึ่งก็ถือเป็นรางวัลที่มีมูลค่าสูงมาก แล้วก็เป็นเป้าหมายของพนักงานหลาย ๆ คนเลยครับ
แล้วปรากฏว่าปีนี้มีพนักงานที่ทำได้ตามเงื่อนไขเป๊ะๆ แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลทองคำเนี่ย มากถึง 1,300 คนครับ ซึ่งมันเยอะกว่าที่บริษัทคาดการเอาไว้มากๆเลย
แต่แล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ มันมีปัจจัยภายนอกที่ไม่มีใครควบคุมได้เข้ามาอีก นั่นก็คือ ราคาทองคำที่มันพุ่งพรวดขึ้นไปเกือบ 3 เท่า จากที่เคยอยู่ราวๆ20,000 บาทต่อ 1 บาท กลายเป็น 60,000 บาทเลยทีเดียวทำให้คำสัญญาที่บริษัทเคยให้ไว้เนี่ยกลายเป็นภาระทางการเงินที่มหาศาลแบบที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนครับ
พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไปบริษัทก็เลยต้องพยายามหาทางออกครับ เสนอรอบแรกมาเลยบอกว่าโอเค ให้โบนัสสูงขึ้น แต่ขอยกเลิกเรื่องทองไปเลยได้ไหม แน่นอนว่าสหภาพปฏิเสธครับ พอไม่สำเร็จบริษัทก็ลองใหม่ เสนอให้เงิน 40,000 บาท เพื่อแลกกับการไม่ให้ทอง 3 บาท ซึ่งสหภาพก็ยังยืนคำเดิมครับว่าไม่ยอมรับ เพราะเขามองว่าทองคำเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่เขาทำตามเงื่อนไขจนได้มาแล้ว ส่วนเรื่องราคาทองที่มันขึ้นเนี่ยถือเป็นความเสี่ยงที่บริษัทต้องจัดการเอง
และคนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการเจรจาต่อรองทั้งหมดนี้ก็คือ สหภาพแรงงานนั่นเองครับ ซึ่งก็คือองค์กรที่ตั้งขึ้นมาตามกฎหมายเลยนะครับ เพื่อให้พนักงานมีพลังในการต่อรองกับบริษัทได้อย่างเท่าเทียม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีการรวมตัวกันเป็นสหภาพแรงงานเนี่ย ลองคิดดูว่าพนักงานตัวเล็ก ๆ คนหนึ่งจะมีอำนาจไปต่อรองอะไรได้ไหมครับ ก็คงไม่ได้ บริษัทเสนออะไรมาก็อาจจะต้องยอมรับไป สหภาพแรงงานก็เลยเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้เสียงของพวกเขา ดังพอที่จะได้ไปนั่งบนโต๊ะเจรจากับฝ่ายบริหารได้ครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องการเรียกร้องของแรงงานปุ๊บ มันก็จะมีคำถามยอดฮิตตามมาทันทีเลยว่า เฮ้ย แล้วเรียกร้องกันขนาดนี้ บริษัทเขาจะไม่ย้ายโรงงานหนีไปประเทศอื่นที่ค่าแรงถูกกว่าหรอ ซึ่งก็เป็นข้อกังวลที่ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ แต่การตัดสินใจย้ายโรงงานเนี่ย มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องค่าแรงเยอะครับ คือต้องบอกว่าการตัดสินใจย้ายฐานการผลิตของบริษัทใหญ่ๆระดับโลกเนี่ย มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องค่าแรงเยอะเลยครับ ปัจจัยจริง ๆ ที่เขาดูกันเนี่ยมันเป็นเรื่องระดับมหภาคระดับประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางการเมือง นโยบายของรัฐบาล โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ หรือแม้แต่นโยบายด้านพลังงาน ซึ่งปัจจัยพวกนี้เนี่ยมีน้ำหนักในการตัดสินใจมากกว่าข้อพิพาทด้านแรงงานแค่จุดเดียวเยอะเลยครับ แล้วสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าการเจรจาระหว่างสองฝ่ายยังคงหาข้อสรุปกันไม่ได้ครับ ยังตึงเครียดกันอยู่ ตอนนี้ก็เลยต้องมีหน่วยงานของรัฐ อย่างกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเข้ามาเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ย ซึ่งก็ยังต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะจบลงยังไง สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดของไดกินเนี่ยมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า เมื่อบริษัทให้คำสัญญาไปแล้ว แต่ดันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทำให้ต้นทุนในการรักษาสัญญานั้นมันสูงขึ้นมหาศาล เส้นแบ่งของความรับผิดชอบมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ความรับผิดชอบของบริษัทสิ้นสุดตรงไหน และความเสี่ยงที่พนักงานต้องยอมแบกรับ มันควรจะเริ่มที่จุดไหน เป็นคำถามที่ตอบไม่ง่ายเลยจริง ๆ ครับ